แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับพิธีกรรม โดยทั่วไป ตามหลักของปรัชญา เป็นหลักแห่งความคิดในการหาเหตุและผล จากการศึกษาทุกสาขาวิชาต้องเข้าใจความหมายของวิชานั้นๆอย่างถูกต้อง และชัดเจน มนุษย์ผู้มีปัญญาจำต้องมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องนั้นๆอย่างถูกต้อง จากแนวคิดและความหมายของพิธีกรรมนั้น ได้มีนักปราชญ์ได้ให้ความหมายหรือคำนิยามไว้มากมาย ซึ่งอาจจะมีความคล้ายคลึงกันและแตกต่างกัน หรือเหมือนกันบ้าง โดยการนำมาอธิบายให้ความเข้าใจต่อผู้ที่ศึกษาค้นคว้า เพื่อจะให้ได้ความหมายที่ถูกต้องและนำไปใช้ในอนาคตสืบไป พิธีบูชาดาวนพเคราะห์เป็นพิธีกรรมมงคลของคณะสงฆ์ฝ่ายมหายานอนัมนิกาย ที่มีการสืบทอดมายาวนาน แต่คนส่วนใหญ่มักรู้จักพิธีกรรมนี้ว่าเป็นพิธีสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงบารมี เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตและครอบครัว ก่อนถึงวันงานมงคล พระสงฆ์อนัมนิกายจะจัดเตรียมข้าวทิพย์ ผลไม้ของไหว้ เพื่อบูชาแด่ดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า เป็นพิธีที่นับถือคล้ายคลึงกับลัทธิเต๋า คือดาวนพเคราะห์ทั้งเก้านั้นเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เก้าพระองค์ แต่พระสงฆ์ฝ่ายมหายานถือว่าดาวนพเคราะห์เป็นพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ และพระโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ รวมกันเป็นเก้าพระองค์ ที่คอยดูแลดวงชะตาชีวิตของมนุษย์โลก
ท่านจงได้มีได้เวียนได้
ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าพิธีบูชาดาวนพเคราะห์ ถือว่าเป็นงานมงคลของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานอนัมนิกาย เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบูชาดาวนพเคราะห์ประจำปีเกิดของแต่ละท่าน พิธีนี้ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้ทำบุญได้ทำบุญเสริมสร้างคุณงามความดี ความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง ตามราศีปีเกิด และร่วมกันบูชาตะเกียงน้ำมัน สำหรับผู้ที่เกิดปีชง บูชาเทียน และทำบุญพระเก่ง ลงชื่อเพื่อให้พระสงฆ์สวดมนต์ทำพิธีให้ สิ่งเหล่านี้เป็นหลักการของการเข้าร่วมพิธี พิธีบูชาดาวนพเคราะห์จะจัดขึ้นในช่วงหลังเทศกาลตรุษจีนไม่กี่วัน เพราะในช่วงนี้ ชาวพุทธเชื้อสายจีน ยวน และไทยส่วนใหญ่จะออกมาไหว้พระขอพร และทำบุญตามวัดต่างๆ ซึ่งวัดของคณะสงฆ์ฝ่ายมหายาน อนัมนิกาย จะจัดงานนี้ขึ้นไม่ตรงกัน และอย่างไรก็ตาม งานบูชาดาวนพเคราะห์ก็ไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่สำคัญในการดำเนินชีวิต แต่เป็นหนทางให้ผู้เข้าร่วมได้มีสติ และเตือนสติให้บุคคลทั้งหลายมิให้ตั้งตนในความประมาท มีความเคารพต่อบุพการีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมั่นสร้างคุณงามความดีในระหว่างมีชีวิตอยู่ให้สม่ำเสมอ ซึ่งมีเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวอย่างในการสร้างคุณงามความดี พิธีบูชาดาวนพเคราะห์เป็นความเชื่อในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานอนัมนิกายที่สืบทอดมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน